แปงอ้อนเมียนหมัวต่อยโออีหอยน้าเอ๋งเยี่ยมเดออีหอยแยงต่อเมียนหมัวต่อยบัวตะเจ้าเนี่ยเดออีสานเมียนหมัวต่อยบัวปวดเช่นน้าเน่ปูอ้วมแต่จุนไลอ์โอปูอ้วมแต่จุนไล่ลุงหองตุกชำมหอยอ่ะอีสานเออต่อเจ่นเมียนหมัวต่อยแต่หมังอเยตอนเจาะกิ่งก๋วยโออีสัรน้นในมิงวะเดอเดอนี่เป็นลิงอ่ะนี่เป็นลิงเยียมนายเด้เทน อิสานนะเดนิวอ้วมนินไกยออกอินวะลิงมีเจาะกิก่งไหวเยีย่เเทงเยีเเหงทงเยะ่งเยะตอนแหงท้อง,อง,องจุดจี้เยตอนกบหามิง

tú gì của em quáng nãy gì anh nhớ đi hóa rào <laughs> mà cái này sám hiểu tao đàng อีสานได้ยะกินกินไกวไฟวัดเตจุไลหยันด่างโอเจางกินไกวหลงแม่กอยหั่งนอลิวแองเจาะกินไกวอ้อกันเฉลงเจาะกินไกวอ้อตะมิงจงปุนีหม่วนมิงตับเจะฟันจิบปูนจงเจาะกินไกวยอ้อมิงจงหม่วนตาโอ จ้งมวนใต้เลีน้อมสุนบัวโลบุนินชดทองชดมวยตายบัวโลนายโลอีทองโอโลอีปาน่าวปานน้อมตุกอันอวมช้ำตาวปานายอันอ้วมตุงหนังช้ำานี้ทองชุดแต่หั้งนอโอเนี้มวยชุดแต่แกาวนงเต๋ Hít tới tăng bụi anh ta minh lỗ tới nhẹ bàn <laughs> Anh giọt uống trà chén Liếm um dùng chiếu thảo suốt mùi Nên suốt mùi tai liếm um dùng anh tâm minh lộ tới nhẹ pan Tới nhẹ pan nhẹ uống nái nên anh cao chám tệ ổ nín nàng đồng nồng đồng với tàu pan uống โลชดตายเนี้อ้วมห้างนอโอเนอ้วมหนังนงห้างน้านออีสันน้าเป็นตาวป้านเนอ้วมโอต่อปาป้านเนทองวัวบัวแองเบาออีนอมเจ้าตาจอบเจ้นเจ้าน้าเป็นแจเจ้าโอ บ่อีน้ำเจ้าแต่จอบเจ้นจอบเจ้นเจ้าแองจอบเจ้าว่าผงปรุงรสโอหายลิ้มสุนเชียวปุินจอบจ้าเจ่งมิงหรือตมิงจ้างต้าทองเยอ้วมบ่เจาแต่จ้างโอลิ้มสุนตะเยทองอ้วมนายเอียเจาะแต่โจเอี่ยซอกินกวยเยนี่หลงตงงออยางนี่นาย หนุก้องเป็นยิงไหวนยัยเม่นอ่อเยี่ยปันแกมีงอบเจนลิ้มจุนยเยอแองเบอีนอมเจเจาวตายจบเจนเชียวปุนินยวนมีโอจอบเจนลิ้มจุนเบวเชียวปุนินจบจาจึงมิงจุนตายจงฟันจิวเท่ากระในดังต่อมิงจบ ไม่จา,านฟุน่นชงแองชาวฟันจิ้วกอไกอีนอมเจาะตาหยิดจุง้งจอบเจ่นจาจงแถาปูนินมวนเยี่ยงอันเตีย,ตยนกะปิชาวเจนจงมวนตาเหลี่ยมจุ่นบัวดมตาเชี่ยวจอบเจ่นอวมเชี่ยวเทายวนเหลี่ยมจุนตะม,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 มีเจตัว อิสบวยซั่วหนอนี่กิ๋จจะต่อยจางดูนจางดูนแยห้งนอคู้หโอ